ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
แต้มจาก ยี่สิบสอง นัด ส่วนทางอุทัยธานี เอฟ ซี อันดับ สิบสี่ สามหนึ่ง ส่วนอุทัยธานี สามสี่สาม นะครับผู้รักษาประตูบุญเกียรติวงศาแจ่มครับแนวรับจากซ้ายไปได้อย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับไปดูครับเกมนี้เมืองทองจะฮอตแล้วก็ส่วนอุทัยเนี่ยจะบุกมาแชร์แต้มได้หรือไม่นะครับ
คุณนาทีชูสุวรรณครับผู้ตัดสินเกมวันนี้ครับเป่าเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับโดยเจ้าบ้านเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในชุดเสื้อสีแดงดำนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับส่วนอุทัยธานีวันนี้สองคนออกไม่อยู่ครับพาลาต่อไหลมาที่เจริญศักดิ์ครับ เจริญศักดิ์เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยังช่วยเคลียร์ออกมาได้ทำได้ดีครับบินเนอร์ ออกมาเปิดได้ไหมเข้ามาตรงกลางทำได้ดีครับแล้วจังหวะง้างเท้ายิงลูกนี้บอลตกพื้นแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับเจมส์เบอร์เรฟฟอร์ด
เหมือนบอลเนี่ยมีฉลับ
ครับโดนเมืองทองแย่งมาได้ครับวิชาวิชาดึงหลอกได้สวยเลยครับพาบอลมาแล้วไหลมาที่ ปอละเมศยิงลูกนี้บอลโด่งข้ามคานออกไปครับจังหวะคืนมาของเซฟโปวิดครับทำได้
ให้มาตรงนี้สกิดมาเล่นกันไวนะครับเจอช่องแล้วกดแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยพยายามที่จะ บังคับแล้วก็ กดให้เข้ากรอบนะครับ
เดี๋ยวสักไหลต่อมาสันโตสจับไม่อยู่แต่ว่าสปีดมาถึงก่อนไหมครับกวินแล้วลูกนี้ไปรวบผู้ตัดสินเป่า เป็นจุดโทษครับโอ้โห เดซันโตสยิง ยอมมาแล้วครับแปะลูกนี้ยิงตรงๆเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่ยี่สิบห้าอุทัย
ว่ะดวลตัวตัวกับ กวินครับกวินเนี่ย ไปขวามือตัวเองนะครับ มิเคลซันโตสเองก็ถือว่าวัดจับ
บอลโดนสวนกลับมาครับ ชิโกซี่เจอกับอีแจซุงยิงลูกนี้แต่ว่าไปติดบล็อกแล้วโอ้โหชนโอ้โห โอ้โหบอลไปชนเสาแล้วก็ดอนมาโดนกวินครับแล้วเป็นประตูครับให้กับอุทัยธานีครับ นี่พลาดเองครับดูลงเนี่ยครับจ่ายไม่ดีครับ
อิรฟานดักได้ครับแล้วดูจี้มามีเจซุงครับ เจอช่องแล้วก็ยิงเหมือนจะมีฉลับครับบอลชนเสาแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยกระดอนมาโอ้ช่องโค้ชพิลงครับไปจ่ายเสีย แล้วดูครับ
มา กานาลิต ไหลไปที่ติดสองโดด้านขวาอีกครั้งหนึ่งติดสองโดเปิดโด่งมาแล้วมงลูกนี้ บอลเบาเกินไปครับปรเมศรับไม่ได้ครับบุญเกียรติ แล้วผู้ตัดสินคุณนาทีชูสุวรรณครับเป่า
เอาครับเรานำคุณผู้ชมกลับมาที่ Thunder Dome Stadium นะครับชมกันต่อ ศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับเมืองทอง
ปรเมศต้องแก้ไขมาธนวัฒน์ธนวัฒน์พาบอลขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้ฉลับบอลตรงกรอบไม่ตุ้งตะข่ายครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสองครับจากธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับนาทีที่สี่สิบเก้าครับเมืองทอง
โอ้ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยครับของ เจมมาครับตามมา จะตามมาเล่นนะครับแต่ว่าธนวัฒน์โซโล่มาแล้วยิงแถลบแล้วโอ้โหติดสปิน เสียบเสาเข้าไปเลยครับ โอ้โหบุญเกียรติไม่ไหวครับแบบนี้บอลมันเข้ามุมจริงๆดูครับแต่งบอลแล้วลุยมายิงมีฉลับแล้วครับ
แล้วยังไงครับปรเมศไหลมาที่เจริญศักดิ์เปิดโด่งยาวมาป๊อปมองมาแล้วปัดไม่ได้ครับบุญเกียรติยังไงเตะทิ้งออกมาก่อนครับลูกนี้เป็นฟาวล์ครับ
เปิดลึกๆมาแล้วป๊อปครับโขกมาโอ้โหบุญเกียรติ แล้วจะเคลียร์ตรงนี้ครับ มีเปิดปุ่มย่ำเข้ามานะครับเปิดปุ่มใส่ครับ
เอาไอเลนต่อครับบอลได้เปรียบอยู่ครับเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์หากตัดกรรมการแล้วไหลมาลูกนี้ป๊อปยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อสองครับนาทีห้าสิบห้าครับเมืองทองครับเอาจนได้ครับวิลเลียมป๊อปครับทำประเล่นต่อนะครับเพราะผู้ช่วยเนี่ยพยายามที่จะสะบัดธงครับ
แล้วเจริญศักดิ์อ่านเกมดีครับพุ่งมาตรงนี้ตัดในมาเจอป๊อปครับถวายพานมาให้ป๊อปเรียบร้อยครับ สองสองครับถือว่า น้ำหนักมาโหถือว่าน้ำหนักพอดิบพอดีนะครับ
ลูกนี้โอ้โหข้ามศีรษะมาที่เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์วงก่อนพามากับเขตโทษแล้วคืนมาแล้วยิงลูกนี้ไปติดบล็อกกับปรเมศมีตัวเติมไหมยังมีครับธนวัฒน์ได้บอลอยู่ธนวัฒน์แล้ว ยังไงครับอ้าวไปจับบอลยาวสุดท้ายโดนปรเมศแย่งมามาได้แล้วไหลต่อมาที่เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อสองครับเมืองทองครับพลิกขึ้นนำอุทัยธานีครับครับ
ครับ
มาเกมนี้ไปแล้วห้าประตูครับดูครับ
ปรเมศ แต่งมาแล้วเจอช่องก็วางมาก็จริงๆพยายามจะสกัดแล้วนะครับ สกัดเฉือนๆด้วยครับแต่ว่า
มาได้ครับเดวิสช้าแล้วครับโดนฉกไปได้แล้วพิชาคืนกลับมาที่ปรเมศโดนเตะลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษให้กับเมืองทองบ้างครับโอ้โหครึ่งแรกนี้เสียจุดโทษครับโอ้โหในกองเชียร์ก็เชียร์อยู่ครับวิลเลียมป๊อปวิ่งแล้ว ยิงตรงตัวเหมือนกันครับโอ้ยิงไปตรงกลางเลยนะครับ
ครับ
บุญเกียรติพุ่งมาด้านขวาครับ
เพราะว่า ลิโดซานโตสได้ยิงแบบนี้นะประตูนำหนึ่งศูนย์ยิงตรงกลางแล้วก็พุ่งไป พุ่งไปเหมือนกวินด้วยครับทางบุญเกียรติเราดูป๊อปครับ ยิงตรงกลางโหนิดเดียวครับ
พยายามยกไปได้หนึ่งป๊อปจ่ายมาที่เจริญศักดิ์เจริญศักดิ์ไหลมาด้านขวาปรเมศจับยังไงครับปรเมศไหลต่อมาเจริญศักดิ์ยิงลูกนี้บอลตรงตะข่ายครับโอ้โห ห้าประตูต่อสองครับเจริญศักดิ์วงกรครับนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดครับทำประตูให้
ศักดิ์ เริ่มมาปรเมศหาจังหวะจ่ายไปแล้วย้อนมายิงเรียดครับ โอ้บุญเกียรติทิ้งตัวไม่ทัน โอ้ปรเมศครับให้มา จ่ายมาให้เจริญ
ออกไปครับจะครบห้านาทีในการทดเวลานะครับ
มีปัญหาครับแบบนี้
แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินครับคุณนาทีชูสุวรรณนะครับ
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ